ทุกคนเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่าทำไมคนนั้นเขาถึงดูเก่ง ดูเก๋ไปหมดเลยทำอะไรก็สำเร็จไปหมด ทำไมเขามีโอกาสมากมายขนาดนี้ทำไมเขาช่างโชคดีจัง และเราล่ะจะประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้ได้ยังไง ไปหาคำตอบกับเรื่องราวของ Ladachanstory กันค่ะลดาเป็นหนึ่งในเด็กที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ค่ะ สมัยตอนอนุบาลลดาอยากเป็นชาวนา เพราะเห็นคุณปู่คุณย่าเป็นไอดอล โตขึ้นมาหน่อยค่ะลดาอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ อยากเป็นจนถึงขั้นที่อยากเป็นบุคคลสำคัญของโลก เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ สมัยตอนที่เราเป็นเด็กลองย้อนไปนะคะ การที่เราอยากจะเป็นอะไร เราไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าเราจะมีความสามารถเพียงใดขนาดไหน ในการที่จะไปถึงฝันนั้น เราเพียงแค่ใช้ความฝันและความกล้า โตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ สมัยมัธยมตอนต้น และได้เริ่มมีอาชีพที่จริงจัง และอยากจะเป็นมากขึ้น นั่นก็คืออาชีพหมอค่ะ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าในความคิดของเด็กคนหนึ่ง เป็นหมอนั้นเป็นอาชีพที่ได้ช่วยเหลือคน เป็นอาชีพที่เท่ ฉลาด และมีเกียรติ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากการดูซีรีส์โคเรียค่ะ และถ้าถามว่าเราเป็นเด็กที่เรียนเก่งไหม เราเป็นเด็กที่เรียนกลางๆ เกรดประมาณ 3.5 3.6 ค่ะ พอขึ้นม.4 ไป เชื่อไหมคะว่าเกรดเราเนี่ยตกฮวบเลยค่ะ จากเด็ก 3.5 3.6 เนี่ย ตกลงมาเหลือ 3.2 เท่านั้นเอง เลขกับฟิสิกส์เนี่ย เราเนี่ยค่ะซ่อมประจำเลยก็ว่าได้ค่ะ รองลงมาน้องๆคือเคมี ปิดเทอมม.4 ค่ะ เราเริ่มหนักใจแล้ว เรากลับมานั่งคิดกับตัวเองค่ะว่า เรียนหมอมันจะไหวหรอวะ ไม่ได้การแล้ว ถ้าเราเป็นแบบนี้เนี่ย เราต้องตายแน่ๆเลย เราก็เลยไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ว่าจะขอเรียนพิเศษ เอาจริงๆแล้วเนี่ย เราเป็นเด็กที่ไม่เคยเรียนพิเศษเลย ไม่เคยเรียนพิเศษจริงจังเลย ไม่เคยไปติวที่ไหน เริ่มมาเรียนพิเศษก็ตอนม.3 ปลายๆก่อนขึ้นม.4 เริ่มเรียนเลขค่ะตอนนั้น ปิดเทอมม.4 ค่ะ เราตัดสินใจเรียนติวอย่างจริงจัง วิชาแรกที่เราติวอย่างจริงจังเลยก็คือ วิชาเคมีค่ะ เราขอคุณพ่อคุณแม่เรียน เราไปเริ่มต้นเรียนใหม่ ตั้งแต่พื้นฐาน ตั้งแต่บทแรก เราเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจ เราต้องทำได้ เราคิดว่าเราคงแค่ยังไม่เข้าใจ เราต้องทำได้มากกว่านี้สิ เราก็เลยลองฮึดสู้ค่ะ ไปเรียนบทแรกตั้งแต่ต้นของม.4 ใหม่ ปูพื้นฐานใหม่ทุกอย่าง ท่องตั้งแต่ตารางธาตุใหม่ จนสุดท้ายเชื่อไหมคะว่า ขึ้นม.5 ม.6 เกรดก็ขึ้นตามไปด้วย จากเด็กเกรด 1.5 เคมี กลายเป็นเด็กเกรด 3 3.5 และสุดท้ายกลายเป็นเด็ก 4 เคมี และณ ปัจจุบันก็เรียนสาขา Biochemistry and Applied Bioscience ค่ะ เห็นไหมคะว่าความตั้งใจถ้าเราตั้งใจจริง เราก็สามารถไปถึงเป้าหมายได้เหมือนกัน ส่วนเลขกับฟิสิกส์เนี่ยเราก็เรียนเหมือนกันนะ แต่ว่าเรียนยังไงหัวมันก็ไม่ไปค่ะทุกคน อันนี้คือตั้งใจจริงๆนะ แต่ว่าเรียนไปยังไงก็ตก <laughs> เป็นสองวิชาที่หัวไม่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคณะอะไรที่ใช้เลขนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ วิศวะนะคะ ก็เลยตัดออกไปจากชีวิตเราไปเป็นที่เรียบร้อย อันดับแรกนะคะ หนักใจมากๆเลย คือเราก็คิดว่าถ้าเราไม่เรียนหมอเนี่ย แล้วเราจะไปเรียนอะไร ซึ่งตอนนั้นมันไม่มีในช้อยเลยอะค่ะ คือมันไม่มีอาชีพที่แบบตรงใจเลยว่านอกจากหมอแล้วอะเราจะไปทำอะไร และความจริงก็มีปัญหากับที่บ้านด้วยค่ะ ตอนสมัยนั้น ที่บ้านเนี่ยไม่อยากให้เป็นหมอ เพราะเห็นว่าเราอะเป็นคนที่เครียดง่าย เป็นคนที่จริงจังชีวิต กลัวแบบเรียนไปแล้วจะแบบเรียนไม่จบ กลัวแบบเครียด กลัวเครียดเกินไปอะค่ะ เขาก็เลยไม่อยากสนับสนุนให้เราไปเรียนสักเท่าไหร่ แต่ตอนนั้นเนี่ยเราก็มีแต่ความคิดว่าเฮ้ยเราทำได้นะ เราไม่เครียดขนาดนั้นหรอก <laughs> แต่ว่าตอนนี้เราปรับปรุงตัวเองใหม่แล้วนะ เราแบบว่าเป็นคนที่แบบร่าเริงสดใสมากขึ้น เราไม่ได้แบบจริงจังชีวิตแบบเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่เป๊ะ แล้วก็มีระเบียบสุดๆเลย ตอนนี้ก็คือมีระเบียบมีวินัยเหมือนเดิม แต่ว่าลดความจริงจังลดความซีเรียส แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะทุกคน เราเนี่ยเป็นไม่ใช่คนเก่ง เราเนี่ยไม่ใช่คนเก่งอะไร แต่เราเป็นคนที่หัวช้ามาก แล้วกว่าจะผ่านอะไรแต่ละอย่างมาได้เนี่ย เกรดสวยๆ เกรด 3.5 3.7 3.8 นะคะ ม.6 เราจบ ตอนจบ ม.6 เนี่ยเราจบด้วยเกรด 3.8 กว่าๆนะคะทุกคน ก็ที่ได้มาเนี่ย ได้มาจากความมุมานะ อุตสาหะ ความขยัน ความตั้งใจ ความพยายาม เราถึงได้มันมาค่ะ เราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าอ่านหนังสือแบบเรียนแล้วเข้าใจ เรารู้เรื่องก็คือต้องขยันกว่าคนอื่นมากๆหลายเท่า เราถึงได้เกรดแบบนี้มานะคะ และดาก็พยายามที่จะขยันแล้วก็ตั้งใจมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่โอกาสและเวลาของลดาก็มาถึงค่ะ เป็นวันที่ลดาผ่านคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปนำเสนอ Senior Project ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตลอดทั้งสัปดาห์ในทั้งสัปดาห์นั้น เป็นช่วงสัปดาห์ที่มีคุณค่า ทุกวินาทีมันมีคุณค่าเหลือเกินค่ะ และดาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ได้ไปเห็นโปรเจกต์ของเด็กญี่ปุ่น ไปเห็นโปรเจกต์ดีๆของเด็กอีกหลายชนชาติ และดาได้เห็นอะไรบางอย่างค่ะ ว่าจริงๆแล้ว การที่เราจะช่วยโลกใบนี้ การที่เราจะช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นหมออย่างเดียว เราไปเห็นโปรเจกต์เพื่อสิ่งแวดล้อมมากมายค่ะ ตรงตามเป้าหมายของ SDG Goal ซึ่งมี 17 Goal ด้วยกัน ซึ่ง 17 Goal นี้ก่อตั้งโดย United Nations ดาดาไปเห็นและประทับใจมากเลยค่ะ ว่าหลายโปรเจกต์เนี่ย ดีต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยโลกอย่างนู้น ช่วยโลกอย่างนี้ ช่วยสังคมเราให้มันดีขึ้นยังไง กลับมาจากประเทศญี่ปุ่นครั้งนั้นค่ะ ดาดาก็กลับมาคิดแล้วว่า ถ้าไม่เป็นหมออ่ะ เราก็ช่วยโลกของเราได้นะ ถ้าไม่เป็นหมอ เราก็สามารถช่วยเพื่อนมนุษย์ ช่วยโลกของเราได้เหมือนกันนะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เริ่มหาอาชีพอื่นเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ มีผู้ปกครองหลายคน มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้ามาถามเรากันว่า เธอไปญี่ปุ่นได้ยังไง ทำไมเธอช่างโชคดีจัง ทำยังไงหรอ เธอถึงได้ไปประเทศญี่ปุ่น ความจริงแล้วไม่ใช่ความโชคดีเลยค่ะ แต่นั่นเป็นเพราะเราไขว่คว้าโอกาส เราบอกเลยว่าตอนที่เราไปสมัครคัดเป็นตัวแทน ไปพูด Senior Project ของเราที่ประเทศญี่ปุ่น เราตื่นเต้น และเราก็มีทั้งความกลัว แต่เราก็คิดกับตัวเองค่ะว่า ถ้าเราไม่ลอง เราก็จะไม่มีทางรู้ค่ะว่าศักยภาพของเรามีมากน้อยแค่ไหน เราจะทำได้ไหม ถ้าเรายังไม่ลองทำก่อน การนำเสนอครั้งนี้ต้องนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ลดาบอกเลยว่าภาษาอังกฤษของลดานะตอนนั้นเนี่ย เวลา teacher พูดอะไร เราต้องหันไปถามเพื่อนข้างๆตลอดว่า เธอ เมื่อกี้ teacher เขาพูดว่าอะไรหรอ เธอช่วยบอกเราหน่อยได้ไหม หรือทุกครั้งเลยค่ะที่เวลาคาบต่อไปจะเป็นคาบเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะรู้สึกตื่นเต้น ใจเต้นแรงค่ะ ใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะ teacher หล่อเลยนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ไม่รู้จะต้องพูดยังไง คิดคำไม่ออก สมัยนั้นค่ะยังต้องพึ่ง Google Translate อยู่เลย วันนั้นค่ะ ถามว่าลดาติดเป็นตัวแทนไปได้ยังไง ลดาพยายามที่จะเขียนแปลทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ เขียนสคริปต์เป็นหน้าๆ แล้วท่องค่ะ นั่งท่องจนจำได้ แล้วก็ฝึกพูดกับตัวเองหน้ากระจก พูดกับตัวเองค่ะ ฝึกกับตัวเองจนพูดได้เหมือนกับไม่มีโพย แล้ววันนั้นค่ะ ลดาก็ และด้วยจากความที่มุมานะพยายามและหลายๆอย่างรวมถึงความสนับสนุนจากโรงเรียน ทำให้ลดาได้มีโอกาสไปนำเสนอที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ และอย่างที่บอกค่ะ มันไม่ได้เป็นเพราะโชคช่วยเลย แต่เป็นเพราะ เราไขว่คว้าโอกาสเท่าที่เราจะทำได้ ลดามักจะอ่านข่าวสารบนบอร์ดระหว่างทางเดินตึกค่ะ ว่ามีอะไรมาประกาศบ้าง หรือดีหน่อยค่ะ อาจารย์บางท่านใจดีมาพูดประกาศถึงในห้องให้เลย ว่านักเรียน มีแข่งขันที่นู่นที่นี่นะ ถ้าใครสนใจก็มาลงชื่อกับอาจารย์ได้ ลดาเป็นอีกคนหนึ่งค่ะ ถ้าเห็นโอกาสบินมาลิบๆเนี่ย จะรีบคว้าไปเลย แต่อย่าลืมนะคะ การที่เราจะคว้าโอกาสได้ เราต้องทำตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เพราะเมื่อโอกาสมาเมื่อไหร่ เราจะสามารถคว้ามันได้ โดยที่ไม่เสียดายมันเลยค่ะ ลดายังจำความรู้สึกวันนั้นได้ดีค่ะ วันที่ลดา ผ่านเป็นตัวแทนไปนำเสนอที่ประเทศญี่ปุ่น มันเป็นความรู้สึกที่ ตื้นตัน ตื่นเต้น และก็ดีใจสุดๆเลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า วันนั้นเนี่ยลดารีบไปบอกคุณพ่อเป็นคนแรก ว่าลดาทำได้แล้วนะ ได้ไปญี่ปุ่นแล้วนะคะคุณพ่อ วันนั้นค่ะ คุณพ่อก็ดีใจกับเราด้วย บอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ได้ไปถึงประเทศญี่ปุ่น ทุกคนรู้ไหมคะว่า ตลอดอายุ 17-18 ปีที่ผ่านมา ลดาไม่เคยมีโอกาสได้นั่งเครื่องบินเลย ลดายังจำสมัยตอนที่ลดายังเป็นเด็กๆได้ วันนั้น คุณลุงขับรถพาเราไปส่งที่โรงเรียน ระหว่างทาง ลดาแหงนมองฟ้า เห็นเครื่องบินบินผ่านไป ลดาพูดขึ้นมาว่า คอยดูนะ ว่าหนูอ่ะ จะนั่งเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตอ่ะ โดยการที่ไปเรียนต่อต่างประเทศ เล่าแล้วยังขนลุกอยู่เลยค่ะว่า ตอนนี้ลดาทำได้แล้วนะคะ และถ้าถามว่า ทำไมเธอไม่เคยนั่งเครื่องบินเลยเหรอ โหแค่นั่งเครื่องบินในประเทศก็ไม่เคยเหรอ นั่นเป็นเพราะว่าบ้านเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้นค่ะ ไม่ ได้ถึงขั้นจน ไม่ได้มีมาก คือมีพอใช้ค่ะ แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ ก็ยังคงหามายาก ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ค่ะ เวลาที่เราอยากเรียนอะไร เราก็รู้สึกเกรงใจคุณพ่อคุณแม่นะ ทุกครั้งที่เราอยากเรียนอะไรเนี่ย เราก็จะบอกท่านว่า ถามท่านว่าเรียนได้ไหม ซึ่งในใจลึกๆก็คือเกรงใจค่ะ เพราะรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ ลำบากเรื่องเงิน แต่ท่าน มักจะพูดเสมอเลยว่า ไม่เป็นไรลูก เรียนอะไรที่อยากเรียนเถอะ เรียนอะไรก็เรียน พ่อแม่สามารถหามาให้ได้ ลูกไม่ได้มีหน้าที่ ที่ต้องมาเครียดเรื่องเงิน คนในฐานะที่เป็นลูกอะค่ะ ฟังคำนี้แล้วรู้สึกว่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ทำงานหนัก แล้วก็ เป็นผู้มีพระคุณ ต่อเรามาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ในการตอบแทนท่านก็คือ พยายามที่ตั้งใจเรียน มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญค่ะ นั่นก็คือช่วงม.6 เป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะเดินไปทางไหน จะเข้ามหาวิทยาลัยอะไร ซึ่งเราบอกเลยค่ะตอนนั้นเราตันมาก เราไม่รู้จะไปทางไหนดี แต่เราก็ไปเจอโครงการหนึ่งค่ะ เป็นโครงการที่มีเฉพาะในโรงเรียนสาธิตเกษตรนะคะ เราต้องขอบคุณ รั้วโรงเรียนสาธิตเกษตรมากๆ ที่เป็นโรงเรียนในความคิดของเรานะคะ เป็นโรงเรียนที่ให้โอกาสเด็กมาก มีหลายกิจกรรม มีโครงการหลายโครงการที่เพิ่มศักยภาพ แล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับเด็ก แล้วแต่ว่า เด็กแต่ละคนเนี่ยจะเห็นโอกาสที่โรงเรียนให้ไหม ซึ่งเราเห็นค่ะ เราไปสมัครโครงการหนึ่ง ชื่อว่าโครงการมิยาสกิ ซึ่งโครงการเนี้ย เป็นโครงการที่มีทั้งหมด 5 สาขา เป็น 5 สาขาที่อยู่ใน Agriculture ค่ะ แต่ 5 สาขาย่อยเนี่ย มันจะมี Marine Forest Agriculture Bioenvironmental แล้วก็ Animal and Grassland ซึ่งเราก็ เฮ้ย 5 สาขาเนี้ย มันดูแบบเป็นเวในทางสิ่งแวดล้อม เป็นเวที่เราแบบ ได้ไปญี่ปุ่นด้วยก็เป็นประเทศที่เราประทับใจใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น อะไรที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เราก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครไป ซึ่งตอนแรกถามว่าเรากลัวไหม เรากลัวนะคะ เพราะว่าการที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย หนึ่งเลยก็คือ เราต้องพูดภาษาอังกฤษได้ สองรองลงมาคือญี่ปุ่น ไหนจะวิชาการ ฟังไม่รู้เรื่อง เราไม่เคยเรียนอินเตอร์มาเลย แต่เราดัน มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ค่ะ อย่างที่บอกว่าเราอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ เราเลยลองสมัครไปค่ะ แล้วก็เขียน essay โห เรื่องนี้เมามันมากเลยค่ะ ถ้า มีโอกาสเลย ใครอยากฟังแบบละเอียดละเอียดเนี่ย ก็ไปดูที่คลิปนี้ได้นะคะ คลิปนี้เราเคยทำไว้ใน YouTube แล้วก็เป็นคลิปที่มีคนยอดวิวเนี่ย คนดูมากที่สุดในช่องเราด้วยค่ะ ไปดูได้นะคะ ว่าเราเนี่ยติดสัมภาษณ์มิสกิได้ยังไง ก็เป็นช่วงเวลาที่ ลำบากเหมือนกันค่ะ ในการที่ว่าเราจะเขียน present ตัวยังไงให้ ทางญี่ปุ่นเขาเนี่ยรู้สึกว่าเราอะเป็น ตั้งใจมุ่งมั่นจริงๆนะในการที่เราจะไปเรียนที่นั่น เขาก็ถามว่าเราจะเรียนไหวไหม เขาจะดูศักยภาพของเราค่ะการที่เขาเรียกเราสัมภาษณ์ก็คือใจชื้นระดับหนึ่งแหละว่าแสดงว่าเราก็มีของเหมือนกัน แต่ว่าเราก็หวั่นใจนะคะต้องไปสัมภาษณ์เนี่ย เพราะว่าทุกคนรู้เลยไหมคะว่า ลดาเป็นคนเดียว ที่ไม่มีคะแนนภาษาอังกฤษ ในการไปสมัครเลย ไม่ว่าจะ TOEFL IELTS TOEIC หรือจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ไม่มีเลยค่ะ แต่ยังโชคดีค่ะ ที่ลดาเป็นเด็กกิจกรรม แล้วก็เกรดเนี่ยก็โอเค เป็นเด็กกิจกรรมทำหลายอย่างค่ะดนตรีไทยรำไทยร้องทำนองเสนาะ จิตอาสา ทุกอย่าง everything ค่ะ คือ เป็นทุกอย่าง แล้วก็เกรดก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดมาก เกรดก็เป็นเด็กที่เรียนดีระดับหนึ่งเลยแหละ เป็นนักกีฬาด้วยอ่ะ เอาครบทุกอย่างเลยนะคะ ก็เราเลยคิดว่าในจุดๆนี้น่าจะเป็นจุดขายของเราได้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย เราก็พยายามทำการบ้านว่ามหาวิทยาลัยต้องการเด็กแบบไหน สาขาที่เราจะไปเรียนไปต่อยอดอาชีพอะไรได้บ้าง เราอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้จากความตั้งใจของเรานะคะเซนเซก็ รับเราเข้าเรียนค่ะ จะถามว่ามันจบแค่นั้นไหม ไม่จบแค่นั้นค่ะ การปรับตัวเรียนปีหนึ่งเป็นอะไรที่ยากสำหรับเรามาก ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ แล้วอย่างที่เราบอกก็คือเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย เราพยายามนั่งแปลทุกอย่างค่ะ ทุกตัวอักษร เอาโทรศัพท์เราค่ะ ถ่ายคลิปที่อาจารย์สอนไว้ แล้วนั่งฟังอีกรอบ ไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เปิด textbook แปลทุกคำศัพท์ในสไลด์ เวลาทำงานค่ะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะทำ report มากกว่าให้ทำงาน โอ้โห ทีนี้หนักเลยค่ะ เขียน essay เขียน report เนี่ย บางที 500ถึง1,000 word สั่งวันนี้ส่งภายในเที่ยงคืนก็มีนะคะ หรืออย่างน้อยเนี่ย ส่วนใหญ่ปกติงานเนี่ยจะเป็น1อาทิตย์ ภายใน1อาทิตย์ แต่ เรียน5วัน ก็5 report ค่ะ 5วัน5 report คูณไปสิคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมี report ใหม่อีก โห แล้วเด็กไม่เก่งอังกฤษอย่างเรา ต้องใช้ความพยายามมานะอุตสาหะมากๆเลยค่ะทุกคน เราก็พยายามขยันหมั่นเพียรตื่นมาค่ะ นั่งแปล นั่งดู เขียนทุกอย่าง เขียนเป็นภาษาไทยก่อนค่ะ แปลภาษาอังกฤษทีหลัง บางทีความรู้นี้เราไม่เคยมีมาในม.ต้นเลย ก็ไป search หาใน YouTube ดู เรียนเอาเองบ้าง เรียนเสริมบ้าง จนสุดท้ายค่ะ ก็จบมาด้วยเกรด แบบนี้ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะคะ เรารู้สึกว่าเรา หลายคนอาจจะคิดว่าแบบมันได้มาง่าย แต่สำหรับเราคิดว่ามันไม่ได้ง่ายเลยอะค่ะ ในการที่เราจะแบบนั่งสรุปความคิดของเราเป็นภาษาอังกฤษการเขียน essay การเขียน report เป็นภาษาอังกฤษจากเด็กที่เรียนภาคไทยมาแล้วมาเรียนแบบเนี้ยมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ ทางวิชาการด้วย สำเนียงญี่ปุ่นอีก ต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มอีกในการที่ เราเนี่ยอยากจะปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนๆที่นั่นได้ อยากจะคุยกับเซนเซได้ อยากจะสนิทกับเพื่อนญี่ปุ่น อยากจะเข้าใจวัฒนธรรมญี่ปุ่น ก็ต้องเรียนภาษาหนักเป็น2เท่า ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยค่ะ ชีวิตเราก็ต่อสู้อะไรมาหลายๆอย่างค่ะ และเราก็คิดว่าเราคงต้องสู้ต่อไป เพราะในอนาคตที่จะใกล้มาอีก ที่เข้ามาใกล้อีกไม่กี่เดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภา ลดาก็จะได้กลับไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว ถ้าโควิดไม่ได้แบบระบาดแรงไปมากกว่านี้นะคะ ก็จะได้ไปใช้ชีวิตที่นู่น ยาวๆแล้วค่ะ ขั้นต่ำก็ น่าจะ สองปีนี่คือเพิ่งเรียนจบนะคะ และคิดว่าน่าจะต้องทำงานที่นู่นด้วยอีกประมาณ5ปี ก่อนที่จะกลับไทยหรือไม่กลับก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของอนาคตยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร ถามว่ามีอาชีพที่ มีในใจหรือยัง ก็ลองคิดดูมาบ้างแล้วค่ะว่าอยากจะต่อทางด้านสาย environmental biochemistry นะคะ หรือภาษาไทยก็คือชีวเคมีด้านสิ่งแวดล้อม ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปยังไง แต่ก็มีความชอบค่ะ ชอบสิ่งแวดล้อมได้เห็นปัญหาอะไรหลายๆอย่างบนโลกของเรา เราอยากจะช่วยโลกใบนี้ให้มันน่าอยู่ขึ้น ช่วยเพื่อนมนุษย์ ช่วยสัตว์โลกของเรานะคะ ให้แบบว่ามีชีวิตที่ยั่งยืนมากขึ้น เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมนุษย์ก็ทำลายโลก ไปทุกๆวันนะคะ รวมถึงตัวเราเองเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะทำลายโลกไปวันละนิดวันละหน่อย เช่นเดียวกัน จากตรงนี้นะคะเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนต่อไปนะคะ คือเราคิดว่าการที่เราเรียนอะไรสักอย่างอะเราต้องมี motivation เราต้องมีจุดมุ่งหมายว่าเราจะเรียนไปเพื่ออะไร แล้วเราบอกเลยว่าเราไม่ได้เรียนสายตรง ไม่ได้สายตรงด้าน environmental อะไรขนาดนั้น ก็ต้องไปต่อโท ไปหาสาขาที่มัน เนี่ยเราเรียนด้านชีวเคมีมาเราจะไปต่อด้านสิ่งแวดล้อมยังไงนะคะ ก็พยายามที่จะศึกษาอยู่ บางทีเราก็เครียดเหมือนกันว่าเนี่ยด้าน เราจบไปจะไปทำงานอะไร เพราะว่าโควิดเนี่ยก็ทำให้ชีวิตแต่ละคนเนี่ยลำบากเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ไปทำแลบที่มหาลัยบ้าง เพราะว่ามีโควิดจะไปทำแลบก็ไม่ได้ จะไปที่ไหนก็ไม่ได้ ไปฝึกงานก็ยังไม่ได้อีก แล้วจะเอาประสบการณ์ที่ไหน ไปสู้กับเขา ไปสู้กับคนอื่นได้ จะเอาความรู้ที่ไหน ไปประกอบอาชีพ เราก็ เริ่มมีแรงบันดาลใจจากส่วนนี้ด้วยนะคะ ในการที่เรามาทำ YouTube เราอยากจะใช้เวลาในห้องสี่เหลี่ยมนี้ ซึ่ง ในอนาคต เรา จะต้องไปจากที่นี่แล้ว ห้องสี่เหลี่ยม ห้องที่คุ้นเคย เป็นสถานที่ที่ ลดาคิดว่า มันอบอุ่น มันคือ comfort zone ออกไปคือเห็นหน้าพ่อแม่ เห็นหน้าน้อง แต่ในอนาคตที่ ใกล้จะถึงนี้ เราจะจำเป็นที่จะต้องไปจริงๆแล้ว เพื่อทำตามความฝันค่ะ ที่ร้องไห้นี่คือไม่ได้เสียใจนะ คือเรารู้สึกว่า เรา ผ่านอะไรมาหลายๆอย่าง สู้อะไรมาหลายๆอย่าง แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะ เป็นจริง <laughs> ขออนุญาตนะคะ โอเคเรากลับมาแล้ว <laughs> โอเคนะคะ ก็ จากที่เล่ามาเนี่ยเราอยากให้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นข้อคิดให้กับทุกๆคนนะคะว่าโอกาสของคนเราเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้เท่ากันอยู่แล้ว แต่เราสามารถสร้างมันเองได้ด้วยตัวของเราเอง เราสามารถพัฒนาตัวเองได้เพื่อไปในจุดที่ดีกว่า เราสามารถเก่งกว่านี้ได้เป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ อย่ายอมแพ้ในโชคชะตานะคะ เราสามารถไปถึงฝันได้เหมือนกันถึงแม้ว่าจะยากจะ ล้มลุกคลุกคลานยังไงเนี่ยก็ขอให้เดินต่อไปค่ะขอให้สู้ต่อไปเนาะแต่ว่าก็ เราก็อยากจะให้กำลังใจในอีกเรื่องนึงก็คือ บางคนเนี่ย เห็นคนอื่นเก่ง เห็นคนนั้นดีคนนั้นเขารวยจังเลยเขามีเงินส่งลูกเขาแบบเรียนมหาลัยดังๆท็อป 10 ระดับโลกระดับประเทศได้ ได้เรียนมหาลัยอินเตอร์ได้เรียนภาษาอังกฤษดีๆสอบภาษาอังกฤษเท่าไหร่ก็ได้อย่างเงี้ย ก็ อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะชีวิตของคนเราเนี่ยมันได้มาไม่เท่ากัน เราก็ตั้งใจใช้ชีวิตในแบบของเราเขาก็ใช้ชีวิตในแบบของเขาคนเราเกิดมาก็หน้าตาก็ไม่เหมือนกันนิสัยก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว พื้นฐานมาก็ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันสักอย่าง เราจะไปเปรียบเทียบกันทำไมอะคะ เราเป็นในแบบที่เป็นเราเดินไปและมั่นคงในแบบที่เป็นเรามั่นใจในแบบที่เป็นเรา แต่ในระหว่างทางก็ เราอาจจะได้ยินเสียงคนรอบข้าง อาจจะต้องทะเลาะกับที่บ้าน บางคนอาจจะแบบมีปัญหาว่าอาชีพที่เราอยากเป็นกับอาชีพที่พ่อแม่อยากให้เป็นไม่เหมือนกัน เรื่องนี้เข้าใจค่ะ ลองคุยกันดู แล้วก็ยอมรับฟังในความคิดเห็นของท่านบ้าง มันอาจจะบางทีมันก็มีส่วนถูก บางครั้งเราอาจจะมองเห็นตัวเองอะไรแบบเนี้ย ก็ลองเอามาคิด ถ้าไตร่ตรองดีแล้ว ถ้าคิดว่า หนูเป็นอย่างนี้ดีกว่าค่ะ อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะคุยกับท่านได้นะคะ ลองคุยดู เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็ต้องเข้าใจเราอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีการพูดว่าจะพูดยังไงให้แบบว่าไม่ทะเลาะกัน พูดยังไงให้ท่านเข้าใจเราด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะปิดท้าย ด้วยข้อคิดอันนึงนะคะ มาจากข้อคิดอันนี้เนี่ยได้มาจาก พี่อาร์มนะคะ หรือว่า Twitter คือนายอาร์มนะ เราเคยเห็นพี่เขาอยู่ใน YouTube เนาะ เดี๋ยวจะโชว์ขึ้นตรงนี้นะคะ ก็พี่เขาบอกว่าเด็กสมัยนี้เนี่ย พอเห็นในโซเชียล มีแต่คนเก่ง คนรวย คนโปรไฟล์ดี แล้วก็ชอบเอามากดดันตัวเอง เฮ้ยไอ้น้อง คนเราอะเริ่มมาไม่เท่ากันนะ ไอ้ที่พวกแกคูลเท่ๆที่แกเห็นมัน top 3% คือมันแค่ 3% เองมั้งอะคือแบบดูเป็นเป้าหมายได้ แต่ว่าอย่าด้อยค่าตัวเอง ถ้าไปไม่ถึง ทำให้ดีที่สุดโดยไม่เกินกำลังก็พอ นี่เป็นข้อคิดจากพี่อาร์มนะคะ ก็ขอบคุณข้อคิดดีๆด้วยนะคะ ใช่ค่ะทุกคน ก็ใครมันจะไปลง ในด้านที่ไม่ดีของตัวเองในโซเชียลจริงไหมคะ ก็เด็กสมัยนี้นะ ก็เป็นยุคออนไลน์ ยุคโควิดก็เป็นออนไลน์ ยุคไหนก็ตอนนี้ก็ยุคออนไลน์ก็กำลังมาแรงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ เพื่อนๆ แล้วก็รวมถึงพี่ๆทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ และดาคิดว่าถ้าทุกคนตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะหาลู่ทางหาวิธีที่จะไปถึงฝันได้เนี่ย ทุกคนก็สามารถที่จะ ไปถึงจุดนั้นได้ ไปถึงจุดนั้นได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ สุดท้ายนี้ลดาขอลาไปก่อน Be positive, work hard, and make it happen. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ じゃあまたね。頑張ってください。บ๊ายบาย。